ตรงนี้นี่ มานั่งทางนี้มา
มาหายาย มานั่งกับพี่
พี่ไปใครจะไปไหน
พี่ตันเข้าด้วยลูกพี่ตันไปนั่งใส่มานั่งนะพี่ไปนั่ง
ไป พี่ไปพี่ไปไปคุยแล้ว
ไป
นั่งนี้มาพี่ไปนั่งนี้ได้นั่งเลยแล้วใครเป็นโคขับอ่ะ เออก็คนที่
แตกนะ ไปด้วยนะ
อ๋อ คนที่พาเราไปบ้านนอกอ่ะใครอ่ะ ที่เป็นปู่คนนี้น่ะใช่ใช่
ป้าพาไปเปิดบ้าน เปิดป้าต่อยทั้งหมด มาตอนนี้ก็ได้ก็ได้นะนี่
ออกกำลังใจ
เอาละแม่เอา จิ้มให้นะได้ได้มาแม่
กูอยู่ไหม เอาสีของหมู
มันไปตามบักตีอยู่เอาทำไมลงมา
ข้างแม่นั่งได้อีกคนนึง
เดี๋ยวผมจะปรับบ่เกิน
อ่าแท็กซี่
อาบน้ำปวดน้ำเลยนะนี่อาบน้ำไม่ต้องกูได้อาบอยู่อีหน่อย
มันไปไปเปลี่ยนเสือไหมล่ะ ปั๊บปั๊บ
ไม่แทงเหรอ
เอ้าไม่น่ากลัวสิไปซื้อกระสอบกระเช่า
ซื้อมาแล้ว
นี่นี่
ป้าก็ได้ก็ได้เนี่ยป้า
ออกมาเร็วดิ
มาใส่มานี่มาให้ป้าด้วยด้วยมา คนนี้ได้ขึ้นมาพี่ข้างหลังได้คนนึงได้เนี่ย
ฮะ
ได้อีกคนนึงเอา
เอา ตามไป
ไป
หมากู
ดูพี่กันไหมว่าเรา
ไปเปิดเลย
นาได้คนนึงนะ บอกขึ้นแล้ว
ยายได้ยายยัง
เอาพี่เอาก็ไปด้วยเหรอ
ไป
มาไปมาหา
เบิดแล้วก็ต่อบอก โอ้มันได้ลายดีเลย
ไม่
เฮ้ยหมดเลยวะ
ไม่ต้อง
ไอ้ที่ว่าไป
กาแฟ
เอาปลาใส่เป็นหยัง
กลัวคนเยอะ
มามานั่งทาง
มามา
มาตามมา
ไปทางไหนล่ะ
ดีดิหลานพ่อย่าน
แล้วแต่เจ้าแล้วต้องออก
ออกทางเก้าได้ผมทางข้างหลังเขาเมื่อกี้ผมมา
ย่านทุกคนเลยวันนี้
โอมไปหมดเลย
ฮะ
ออกข้างหลังจะไปหารถกลับมองใดล่ะ
อ๋อกลับรถ
ทางนี้บ่ไกลกว่าบ่
ฮะ
ไอ้เนี่ย
รถติดผม
รถติดบ่
อะไรกันแน่
ข้างหลังรถติดไง
เฮ้ยมันจะตกแต่
เดี๋ยวผมจะกลับรถ
ขี่อ้อมซอยเลยกันนะก็วน
วน
วนซ้ายเลย
บ่
แมนวนซ้ายครับ
วนซ้ายเลยบ่
เป็นโควิดเหรอใส่หน้ากาก
เมียไงโม่
มันลูกหลับอยู่
โอ้ยมือควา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 ย
มือข่วย มือช้าง
มือควายมือควายมือควาย
เพิ่นจัดอยู่อยู่หม่องไหนครับ
ฮะ
จัดเพิ่นจัดอยู่อยู่ห้องไหน
อยู่นั่นมั้งอยู่
ห้องข้างหลังอะนะ
อ่าใส่ห้องเพราะว่าส่วนมากเขาจะจัดกันห้องนั้นเนาะ
เนี่ยวนซ้ายไปเลยครับ
อยู่นู่นหนูเอา
เออรู้สึกว่าจะบีบแล้วนะ
เอาพี่โอไปหมดเลย
ใครไปหมด
เอาแต่แต่ไม่มีตำรวจ
จงจงไว้ครึ่งหนึ่ง
ไม่ตำรวจเลยตำรวจก็ไป
มีลีโอนะลีกินบ่นะลีกินลีโอมันกินอะไร
พ่อวันนี้
โอ้ยผมผมมักคนซื้อแต่ซ่า
ซื้อก่อนได้ป่ะ บอซื้อกินไปน้ำก็ได้
บ่แม่นนะบ่แม่น
นะ
ไปหอดหน้าครับหน้าไปกินดาเบียลีโอ
เขาก็ซื้อติดรถไปเต้น
บอกว่าออกมาซื้อ
โอ้ย
อยู่บนอยู่บนมีแต่เหล่าอยู่บนเซเว่นหลายอยู่
แต่อยู่ปากซอยมันมีขาย
เซเว่นใกล้ๆไม่
ปากซอย
พี่ไปนั่งพี่ไปนั่งนี้นั่งนี้
จับ
นั่งโอเค
ไม่ได้ไปโรงเรียน
พรุ่งนี้ไม่ไปพรุ่งนี้เขาไปเทอมกันแล้ววันนี้วันนี้เป็นวันนี้มีโควิด
ฮะ
วันนี้มีโควิดไปเรียนอีกทีวันสี่มกราวันนี้คือวันนี้วันนี้คือโควิดสิบเก้า
สี่มกรา
ใช่
ไอ้น้อยอามอ่ะ
ข้างหลังเปียกข้างหลังโอเคนั่งได้ไหม
เมิดเลยเนาะตะคนเนี่ย
ยังเหรอ
บ่แม่นสิบห้าขึ้นบ่เนี่ย
ใจก็ แล้วแต่นั่งได้กันมา
บ่ฮอดบ่ฮอด
นะ
อ๋อบ้าแถวหลังก็โอ้ยฮอดแล้วเนาะ
โอ้ยเอากินไปก้างผู้อื่น
ไปตัวหนัก
ตัวน่ะ
โอ้ย
เฮ้ยว่าโลตัสตด
ใช่เมื่อคืนแม่ก็ไม่ได้อาบน้ำ
เมื่อเช้าไม่อาบอยู่ตอน
เมื่อเช้าแม่ไม่ได้อาบน้ำไม่ใช่เหรอแม่ล้างแต่หน้าแล้วแม่ก็ไปส่งน้อง
ก็กลับมาจากเรียนก็อาบอยู่ไง
แน่ใจนะ
ตรงไปเขาก็เลี้ยวซ้ายนะวัน
ตรงนี้ก็ได้ตรงที่สุดสุด
เออกระสุดเลยเราจะ
แล้วก็เลี้ยวซ้าย
ตรงจนสุดจนชนสามแยก
กำลังกินลาบหมูเก็บเก็บเครื่องลาบ
หันหันหมู
เพิ่นโทรมาบอกตอนไหนว่าเพิ่นสิไปเลี้ยงอยู่พุ่นเพิ่นโทรมาบอกตอนไหน
บอกว่าหกโมง ที่แรกว่านั่นว่า
ว่าสิมากินอยู่แถวบ้านเด้ ผมก็บ่ฮู้เด้ผมก็ ขับรถอยู่
เก็บคารถ
เพิ่นก็บอก ขับแท็กซี่อยู่พอดีไงสงสัยเพิ่นสงสัยมาแต่พุ่น
ไปกัน
เอานั่นลิเจ้าขี่รถทัวร์ก็ต้องซื้อตั๋ว
เรียนไปก็พอยังทำหนังบอเดียว
นั่งนั่งกลางได้
นั่งได้แต่ต้องจับ
ปีใหม่พากันกลับบ้านอยู่ครับ
ตามพ่อไปแล้ว กลับอยู่บ่โม่
แน่มันต้องกลับอยู่แล้ว
ผมไปวันที่สามสิบ ผมไปสกลด้วยกันที่สามสิบ
เอ้า ไอ้แน่บ่ได้บอกเจ้าไว้บอก
บ่
ยังมันบอกอยู่ ตายเลยว่ะ
ผมไปสามสิบพอวันที่สองที่สามมั้ง
อย่าโยนรองเท้าใส่คนอื่นนะ
กลับเองหรือเปล่าหรือว่าไงครับ
บ่เขานั่น
อ๋อเขาเมา
เขากับไปประจำอยู่ว่านอนคือกัน ที่แลนด์อยู่ข้างๆวัดนั่นแหละบ้านข้างวัดนั่นแหละ
ไปก่อนเนาะไปก่อน เอาไปถิ่มไว้จังแลนลงมาก็มารับนี่
มันจะหอดงานแบบย่ำไป
โอ้ย
ซ้อนสาม
เดี๋ยวคุยกันไปแน่นก่อน
แล้วก็เลี้ยงผู้ใหญ่เธอมันกับก็ไปใส่มาใส่เอาเอาเอียงไปวางกันเนี่ยสั่นเอา
อ๋อไม่อุ้มอุ้มไป
เอาไปเดินเจ้าน่ะ
เอามาที่ละ
คือว่าให้ตามมันจะคน
เมื่อกี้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 
มาสิเอาไผมา
เราก็
ขอบพระคุณมาก ๆ ครับที่ใช้บริการและติดตาม Tingtour Muaythai หรือทิ้งทัวร์เที่ยวทั่วไทย ครับกับขอบพระคุณหลาย ๆ ครับ สวัสดีครับ